วันนี้ผมก็มาออกหมายนะครับ แต่ก็ ออกมาเช้าอ่ะเนาะ ตอนนั้นเขาประมาณ 8-9 โมงนะครับ จะมีน้องอีกคนนะครับ พาไปออกหมายนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน ก็ให้น้องเขาพาไปนะครับ เห็นได้ว่าบอกว่าชื่อวังพญานะครับ ก็เลย รอครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับ รอน้องเข้ามาครับ ก็จะ ลอง ดูปลา สักหน่อยครับ รอน้องแกมาเนาะ จะได้ออกหมายไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็นำเจ้า บอกยาวมาเลยนะครับ วันนี้ เพราะว่า ไหนๆน้องก็จะพาไปออกหมายนะครับ ซึ่งหมายที่ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ ก็ เอาของแรงไปเลยครับ เอามันชัวร์ว่านะครับเนาะ ก็เดี๋ยวไปพบกันที่หมายนะครับ ครับนี่นะครับ ของเราวันนี้ครับ ไม่ได้ถ่ายช็อตยิงนะครับเดินเหมือนจะฟุกนะครับ ยืนอยู่ขอบ แม่น้ำอย่างนี้นะครับ มันว่ายผ่านมาพอดีครับเลยยิง นี่ครับ โอ้โหโคตรใหญ่น่าจะ2 โลได้ครับนี่ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกครับ โอ้โหเทียบกับเบาะรถนะครับ นู้นนะเห็นไหมเนาะเทียบกับเบาะรถโอ้โห เป็นปลาตัวแรกที่ใหญ่ที่สุดที่ยิงโดนนะครับ ที่ยิงได้นะ สวัสดีนะครับ ก็ ถึงบ้านแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ มาส่งงานครับ ส่งงานกันดีกว่า วันนี้ก็ออกไปยิงปลากลับมากลับถึงห้องแล้วนะครับ มาดูปลาที่ได้วันนี้นะครับ นี่นะครับปลาช่อนนะครับ ช่อนหนึ่งตัว ก็ปลานิลครับ แต้มที่3ครับ ช่อนครับ4ครับปลาช่อนครับ อันนี้ ปลาสลิดนะครับ ผมตอนแรกผมจริงผมก็คิดว่ามันเป็นปลาดุก ผมจ้องปลาดุกอยู่แต่ กลับเห็น กลับยิงโดนปลาตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวที่6ตัวที่7ตัวที่8ส่วนตัวเล็กๆนี่ผมจะ เอาไปให้แมวนะครับฝากมาให้แมวด้วยครับหามาให้ฝากเจ้าแมวเหมียวของผมเนาะ มีอยู่2ตัว ส่วนตัวเซลฟี่ของคลิปนี้เลย เจ้าตัวนี้ครับ นี่ครับ เจ้าไซโบตัวนี้นะครับเนาะโอ้โหเป็นตัวที่ใหญ่ใหญ่มากๆเลยครับ ดูครับ ใหญ่กว่าหน้าผมอีกนะครับเนี่ยเทียบกับหน้าใหญ่กว่านะครับ โอ้โหเทียบกับเบาะรถใกล้เคียงกับเบาะรถเลย ใหญ่มากเป็นตัวแรกนะครับที่ ผมยิงได้นะครับ แม้แต่ตกก็ช่างตกก็ไม่ได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะครับตกเบ็ดนะครับ จริงๆได้ตัวใหญ่มากเลยครับวันนี้ตัวใหญ่สุด เดี๋ยวครับสักครู่ครับ นี่ครับ ใหญ่ ยังเป็นอยู่นะครับนี่ โอ้โห ผมไม่มีตาชั่งให้ดูเนาะน่าจะเกือบ2 โลครับตัวนี้ โอ้โหใสสวยมาก โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ ขอจบเป็นเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปหน้าอาจจะมีช็อตยิงมาฝากนะครับ คลิปนี้ไม่มีช็อตยิงนะครับเพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวไปเนาะไปหมายใหม่นะครับเนาะ โอเคครับ บ๊ายบาย